เอาละค่ะ ก็มาต่อกันที่หลักสูตรที่สองนะคะสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทางคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะ เปิดสอนและก็รับสมัครนักศึกษาใหม่ค่ะ นั่นก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเทคนิคการสัตวแพทย์นะคะ เป็นหลักสูตร สี่ ปีค่ะ ถามว่าเรียนสาขาเทคนิคการสัตวแพทย์ไปแล้วเนี่ย เอ่อ ไปทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะได้คำตอบกันในวันนี้ค่ะ ในส่วนของภาพรวมของหลักสูตรนะคะ ก็จะมี เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน่วยกิตค่ะ เรียนกัน สี่ ปี โดยเนื้อหาสาระของหลักสูตรนะคะ ของวิชาที่จัดอยู่ในหลักสูตรนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะผลิตบัณฑิตนะคะ ให้มีทักษะหรือการปฏิบัติงานได้ สอง ทักษะใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือการทำงานในห้องปฏิบัติการ การตรวจวินิจฉัยโรคในสัตว์ค่ะ และก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานทางด้านการพยาบาลสัตว์ หรือเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นั่นเองค่ะมาที่อาชีพนะคะที่สามารถทำได้หลังจากที่จบหลักสูตร เอ่อ วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเทคนิคสัตวแพทย์แล้วนะคะ ก็คืออาจจะเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นนักเทคนิคการสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ ฟาร์มปศุสัตว์ หรือโรงผลิตอาหารสัตว์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักๆที่นักเทคนิคสัตวแพทย์จะไปปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติงานค่ะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของหลักสูตรที่เราได้จัดการเรียนการสอนเนี่ยเรายังสร้างนะคะบัณฑิตที่สามารถนะคะเป็นนักเทคนิคสัตวแพทย์เฉพาะทางได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะมีใครสนใจที่จะไปเป็นนักเทคนิคสัตวแพทย์ที่อยู่ประจำโรงฆ่าสัตว์ที่ทำหน้าที่ในการตรวจคุณภาพสินค้าปศุสัตว์พวกนี้ก็สามารถที่จะ เอ่อ ทำหน้าที่ตรงนั้นได้เช่นกันค่ะ หรืออาจจะเป็นผู้แทนจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานทางด้านสัตวแพทย์นะคะ และถ้าใครมีกำลังก็สามารถที่จะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง ซึ่งจะเป็นงานทางด้าน เอ่อ ห้องปฏิบัติการนะคะ รับตรวจตัวอย่างจากสัตว์นะคะ สำหรับผู้ที่จะสนใจแล้วก็อยากจะเข้ามาศึกษาต่อนะคะ ถามว่ามีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ก็จะต้องหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเราจะรับผู้ที่จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่านะคะ หรือเทียบเท่าก็เป็นได้ทั้งปวชก็ได้นะคะ ปวสก็ได้นะคะ และ เอ่อ หากผู้ที่จบระดับปริญญาตรีไปแล้วนะคะ ในวุฒิวทบและสนใจที่จะเปลี่ยนอาชีพ หรืออยากจะมาเรียน เอ่อ สาขาเทคนิคสัตวแพทย์ต้องการที่จะไปขยายกิจการต่อที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครกันมาได้เช่นกันนะคะ โดย เอ่อ ผู้ในผู้ที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยเราก็จะเปิดไว้ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ จำนวนนักศึกษาที่รับก็จะอยู่ที่ สามสิบ คนขึ้นไปค่ะ ถ้ายังไงสนใจกันมาก็ เอ่อ สมัครกันมาได้นะคะ ในหลักสูตรนะคะ เราก็จะมีจุดเน้นนะคะ โดยผลิตบัณฑิตให้มีสมรรถนะนะคะ หก ด้านด้วยกันนะคะ ซึ่งในด้านแรกก็คือจะต้องมีความสามารถในการวินิจฉัยและชันสูตรโรค อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของหลักสูตรเทคนิคการสัตวแพทย์ที่บัณฑิตทุกคนจบมาจะต้องตรวจวินิจฉัยโรคได้นะคะ อันที่สองก็คือสามารถปฏิบัติงานทางด้าน เอ่อ เทคนิครังสีวินิจฉัยหรือรังสีรักษานะคะ ก็คือการ ปฏิบัติงานในเรื่องของการถ่ายภาพรังสี การใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะคะในการช่วยการวินิจฉัยในสัตว์ค่ะและทักษะที่สามนะคะก็คือมีความสามารถในการปฏิบัติงานด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและเวชศาสตร์การฟื้นฟูสัตว์ค่ะทักษะที่สี่ก็คือมีความสามารถในการปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการโภชนาศาสตร์สัตว์ค่ะอันที่ห้าความสามารถในการปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางอาหารซึ่งก็คือการตรวจสอบคุณภาพสินค้าที่มาจากสัตว์นั่นเองค่ะอันที่หกก็คือการปฏิบัติงานในด้านเทคโนโลยีชีวภาพการสืบพันธุ์สัตว์นะคะ มาดูแต่ละสมรรถนะนะคะสมรรถนะที่หนึ่งนะคะเป็นการ ผลิตบัณฑิตให้มีความสามารถในการวินิจฉัยและชันสูตรโรคซึ่งบอกแล้วว่าเป็นหัวใจสำคัญของหลักสูตรนี้นะคะเขาทำอะไรบ้างนะคะหลักๆก็คือรับตัวอย่างนะคะจากสัตว์นะคะที่เก็บมานะคะจากสัตวแพทย์ที่เก็บตัวอย่างจากสัตว์มาแล้วก็มาส่งให้ทางห้องปฏิบัติการดำเนินการตรวจนะคะเพื่อใช้ไปการ ประกอบการวินิจฉัยของสัตวแพทย์ต่อไปนะคะซึ่งหน้าที่ของนักเทคนิคสัตวแพทย์ก็คือทำหน้าที่ตรวจตัวอย่างที่ได้รับมาแล้วก็มีการรายงานผลไปตามที่ ได้รับตัวอย่างนั้นๆมานะคะก็อันที่สองก็จะเป็นการปฏิบัติงานทางด้านเทคนิครังสีวินิจฉัยและการรักษานะคะนักเทคนิคการสัตวแพทย์จะต้องเข้าใจนะคะการตั้งค่าต่างๆของเครื่องมือที่ใช้ในการเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ในตัวสัตว์นะคะรวมไปถึงการจับควบคุมบังคับสัตว์เพื่อให้ได้ภาพถ่ายที่ชัดเจนใช้ในการประกอบวินิจฉัยที่ดีได้ค่ะ และอันที่สามในส่วนนี้เองนะคะทางโรงพยาบาลสัตว์เล็กของเราก็มีเครื่องมือที่มีความพร้อมนะคะสำหรับรองรับการเรียนการสอนในรายวิชาดังกล่าวซึ่งแน่นอนว่า บัณฑิตที่จบจากตรงนี้ไปก็มีโอกาสได้ใช้เครื่องมือเป็นนะคะรู้หลักการทำงานของเครื่องมือทางด้านรังสีวินิจฉัยค่ะ อันที่สามก็คือการปฏิบัติงานทางด้านเวชศาสตร์การกีฬาและเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะซึ่งของเราเนี่ยก็จะมีเคสนะคะทางด้านวัวชนเข้ามา รับการรักษาในปริมาณที่มากนะคะโอกาสที่จะทำให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัตินะคะหรือได้มองเห็นเคสในการปฏิบัติงานทางด้านเวชศาสตร์การกีฬาก็ทำให้เพิ่มโอกาสในส่วนนี้ได้นะคะส่วนเวชศาสตร์ฟื้นฟูก็คือเป็นการกายภาพบำบัดให้กับสัตว์หลังจากที่ผ่าตัดหรือการรักษาใน สัตว์ที่มีปัญหาในระบบประสาทนะคะเพื่อให้สัตว์กลับมา ใช้งานในส่วนของต่างๆของร่างกายได้นะคะปกตินะคะตรงนั้นก็เป็นในส่วนของเวชศาสตร์ฟื้นฟูในสัตว์ค่ะต่อมาก็คือการปฏิบัติงานทางด้านโภชนาศาสตร์คลินิกหรือโภชนาศาสตร์สัตว์ก็จะเป็นการตรวจวิเคราะห์นะคะคุณภาพอาหารในสัตว์นะคะซึ่งคุณภาพอาหารในสัตว์นั้นเนี่ยจะต้องมีการ คิดสูตรต่างๆเพื่อใช้ในการเพิ่มผลผลิตให้กับตัวสัตว์นะคะหรือเป็นการคิดสูตรอาหารสัตว์เพื่อใช้ในการบำบัดรักษาโรคต่างๆที่มาจากสารอาหารเป็นต้นพวกนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของนักเทคนิคสัตวแพทย์ที่จะไปตรวจเคาะตรวจวิเคราะห์อาหารเหล่านั้นนะคะ อันที่ห้าก็คือความสามารถทางด้าน ห้องปฏิบัติการทางด้านความปลอดภัยทางอาหารและอนามัยสิ่งแวดล้อมซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ การตรวจคุณภาพนะคะของปศุสัตว์หรือเป็นผลผลิตจากตัวสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่พวกนี้นะคะก่อนที่จะไปถึงผู้บริโภคนะคะให้ผู้บริโภคได้บริโภคผลผลิตจากสัตว์ที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะในเรื่องของคุณภาพของเนื้อสัตว์ก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะอันที่หกนะคะก็จะเป็นการปฏิบัติงานทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางการสืบพันธุ์สัตว์ซึ่งก็จะเน้นไปในเรื่องของการ เก็บตัวอย่างน้ำเชื้อนะคะการทำน้ำเชื้อแช่แข็งหรือการทำตัวอ่อนแช่แข็งนะคะอันนี้ก็จะเป็น skill การฝึกทักษะให้นักศึกษาได้มีความสามารถในการปฏิบัติงานทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางการสืบพันธุ์สัตว์ได้ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่ จะเรียนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเทคนิคการสัตวแพทย์ซึ่งหวังว่านะคะน้องๆคงจะได้เป็นข้อมูลนะคะเข้าใจในส่วนของหลักสูตรนี้มากขึ้นและถ้าใครสนใจที่อยากจะมาเป็นนักเทคนิคสัตวแพทย์และก็อยากจะสมัครเข้ามาเรียนในสาขาเทคนิคการสัตวแพทย์ก็สามารถที่จะ สมัครกันมาได้นะคะอย่างที่บอกก็คือเป็นสถาบันแรกของภาคใต้และก็เป็นสถาบันลำดับที่เจ็ดของประเทศค่ะที่เปิดการเรียนการสอนในสาขานี้นะคะโดยรอบการรับสมัครเนี่ยสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเปิดรับสองรอบด้วยกันนะคะก็คือ ที แคท สาม นะคะก็สามารถที่จะสมัครได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะและ ที แคท สี่ ก็จะเปิดรับสองรอบย่อยนะคะเริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกันนะคะก็ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้อซักถามใดๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่คณะได้ตามช่องทางติดต่อข้างล่างนะคะทั้งเบอร์โทร Facebook และก็เว็บเพจของคณะค่ะยินดีตอบทุกคำถามนะคะเพื่อให้เป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจนะคะแล้วก็ใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ทางคณะก็ขออนุญาตให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนหรือหลักสูตรที่เปิดรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมในวันนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ